พร้อมหรือยังคะน้ำเพชร
เอาค่ะ
พร้อมแล้วไป ไปแล้ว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 เฮ้ย ขอดูหน้าหน่อย วันนี้เราจะมาเล่นสเก็ตบอร์ดเสี่ยงดว
สเก็ตบอร์ดเสี่ยงดว
ง
ง
นี่นะคะของรางวัลทั้งหมดมันมีเป็นช่องตารางนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าแต่ละช่องมีอะไรบ้างเริ่มด้วยที่ช่องแรกค่ะ
ใช่ค่ะ พริกไทยพริกปาปริก้าค่ะ
ช่องแรกเป็นพริกทุกคนเราต้องกินพริกนะใครมาโดนอันเนี้ยแล้วอันนี้ก็เป็นแป้งค่ะโทฟี่รักช่องนี้ได้ยกแพ็คเลยเท่าแก่น้อยค่ะแล้วก็เงินห้าร้อยบาทช่องแจ็คพอตนะคะถ้าใครใครเกินเส้นนี้
ปริง จะโดนหมดเลย
จะโดนแจ็คพอตนะคะเป็นอะไรต้องไปลุ้นกันนี่
ไม่อยากเล่นเลย
เดี๋ยวเรามาตีใบจับฉลากใครคนแรกเลยดีกว่า
นายอ่ะ
น้อย แล้วเป็นคนแรก เอาได
นายอ่ะ
้เอา
นายอ่ะ นายอ่ะ
คนที่สอง
ยิง
พี่เจคนที่สามพี่เอคนที่สี่ค่ะทุกคน
แย่แล้ว
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าให้น้องนะคะกด LIKE กด SHERE กด subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะคะเว้ย ไปพร้อมยังคนแรก
ไม่พร้อมเลย
จุดสตาร์ทอยู่ตรงนู้นค่ะพร้อมหรือยังคะน้ำเพชร
เอาค่ะ
พร้อมแล้วไป ไปแล้ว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 เฮ้ย ขอดูหน้าหน่อย น้ำเพชรเป็นไง ยาวๆยาวๆไปยาวๆไปคนที่สองไปแล้วนะ
พี่จิ๊บต้องแข่งเองเลยนะ ว้าย ว้าย ไปน้ำนี่นะ พี่จิ๊บอย่าเล่นแป้งเยอะดิ
ทำไมโดนแป้งอ่ะ
พี่จิ๊บตกตรงนี้
จริงเหรอ
จริง
โดนน้ำไม่ใช่เหรอ
มันสไลด์มาเรื่อยๆ
โอ้โห ไปคนที่สาม
ไปพี่เจล
พี่เจล
พี่เจล
ไป พี่เจล นั่งไงนั่งไง
เอาแล้วนะ
มามาไปยังจับแขนดีนะไปยังไปยังไป
นั่นแหละ ไป
จับเองเลย เฮ้ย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 
เฮ้ย เจล เจล โอ้โห
จะมีใครได้เงินห้าร้อยบ้างไหมเนี่ย
เอเองแหละ
ว้าเดี๋ยวจะรอดูพี่เอ
ดูหน้าแต่ละคน
เพชรดูหน้าน้ำเพชร
พี่เจลสวยทุกวัน
ดูหน้าพี่เจล พี่เจลไปดูพี่เอดูล้อพี่เอด้วย
เฮ้ยมึงโกงอย่าโกง เดี๋ยวปักไปนู่น
เอ้ห้าร้อยเว้ย
ห้าร้อยห้าร้อยเฮ้ยไปไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ล้อตกล่องล้อตกล่อง
เลิกไม่ดีแล้วเนี่ย เอาใหม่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 โอ้ยอย่าจับนะ
มา
รักจังเลย เอายัง
เอาเลย
เอานะหนึ่งสองสาม
ไป ไป โอ้ยทำไปแล้วทำไปแล้วโอ้ยเท่าแก่น้อยเท่าแก่น้อย
โดนแป้งเหรอ
ได้ห้าร้อยห้าร้อย
อะไร
น้ำหนักมีผลป่ะ
น้ำหนักมีผล
ต้องกินปะเอาปะ
ไป
รอบต่อไปรอบต่อไป
พี่เจลได้แป้ง
เพชรรอบนี้เล็งอะไรคะ เล็งอะไรฮะ เล็งเท่าแก่น้อยโอเคพร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมแล้วไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ห้าร้อย ได้ห้าร้อย เอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์โอ้ยทำพังเลยเข็มพังเลย โอ้ยออกไปสองคนแล้วอะ
ได้ตังค์แล้วค่อยไปซื้อ
ตังค์ก่อน ซื้ออะไรนะ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อเท่าแก่น้อย
โอ้โหได้ตังค์ไปซื้อเท่าแก่น้อย ไปยัง
ไปเลยเอาเลยสามสองหนึ่ง ทุกคนทุกคนทุกคนแป้งแป้งแป้ง ชุบแป้ง
ไปเลยพี่เจ้าพร้อมแล้วมา เจ้า โอ้โหโอ้ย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 เกินมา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 
เกินมา คืออะไรคืออะไรทำได้คืออะไร คืออะไรไม่ตอบถามไม่ตอบ ถามไม่ตอบเลย
ได้อะไร จริงๆพี่เจลได้อะไร โอ้ยโอ้ยอย่ารดน้ำ
ไม่เดี๋ยวโตเบื่อโต
จมูก
เอแล้ว
เอ๊
เอาเอดีกว่าเอเอาอีกร้อยห้าร้อยแล้วกัน
พี่เอเอาอะไร
เอเอาตังค์ห้าร้อย
โอ้โห
วันนี้เอจะเอาพันหนึ่ง
วันนี้พี่เอจะเอาพันหนึ่งเหรอ
ใช่
เรามารอดูกัน เดี๋ยว มุมหน้าหน้าเลย
เฮ้ยอะไร แอบแอบอะไรกันอะส่งซิกเหรอเปล่าไม่เอา
พร้อมยัง
พร้อมอ่ะ
พร้อมแล้วไป ว้าวมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอ้ย ว้าวมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอ้ย จอดต้องเข้าแก่น้อย
ได้อะไรอ่ะแก่น้อย
และ ชาเล้นจ์นี้นะคะพี่จิ๊บก็โดนแป้งไปสองรอบอีกแล้ว
หนึ่งแล้วพี่เจลอ่ะ
ส่วนคนที่ชนะนะคะก็คือ
นี่พี่
ใช่ค่ะนี่นะคะถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด LIKE กด SHERE กด subscribe ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
โอ้ยหู